สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่สี่กันยายนปีหกเจ็ดนะครับ วันนี้จะวางแนวทางฮานอยนะครับให้ เอฟ ซี ที่ฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะ จากเมื่อเช้าฮานอยลงแนวทางลาวพัฒนาให้ เอฟ ซี ที่ขอลาวพัฒนาไปแล้วนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็เป็นของฮานอยนะครับ ก็ วันนี้มาอัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับเหมือนเช่นเคย ก็คลิปพาทุกคนมาเที่ยวป้อมพระจุลนะครับเนาะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายสูดอากาศบริสุทธิ์เหมือนเดิม แดดร่มลมตกนะครับเนาะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายเสร็จเหนื่อยก็มานั่ง พักริมน้ำ กินขนมนมเนยเหมือนเดิมนะครับเนาะจะชอบมาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับแนวทางก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับไม่ว่าจะเป็นนอยลาวไทยนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิม วันนี้ไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับชมเพื่อความบันเทิง ฮานอยมีทุกวันนะครับฮานอย มีทุกวัน ไม่ต้องใจร้อนนะครับเนาะ วันนี้ชอบค่อยลงทุนค่อยขึ้นเวทีนะครับเนาะวันนี้ไม่ชอบก็ข้ามไปก่อน ใจเย็นๆนะครับ ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานก่อนนะครับเนาะเมื่อวานฮานอยเมื่อวาน เมื่อวานวันที่สามนะครับเนาะ วันอังคารที่ผ่านมา ผล รอบห้าโมงนะครับ ทางบ่าวสารคามให้ไปเป็นฮานอยรวมนะครับสามรอบ ห้าโมงหกโมงทุ่มหนึ่งสามรอบนะครับ ถ้าไปออกรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีโชคไม่มีดวงเหมือนเดิมนะครับ หรือใครจะไปจัดก็ได้นะครับเนาะแล้วแต่ชอบนะครับใครชอบก็ไปจัดรอบอื่นก็ไปจัดนะครับเนาะ รอบสี่โมงเอ่ยอะไรเอ่ยก็แล้วแต่นะครับ <coughs> ที่เราให้เน้นไปที่สามรอบนี้ สองตัวล่างเมื่อวานนะครับเนาะรอบห้าโมงเก้าเจ็ด สามตัวบนก็เก้าแปดห้านะครับ เก้าเจ็ดกับเก้าแปดห้า เก้าเจ็ดเราไม่มีนะครับ เก้าแปดห้าแล้วก็ไม่มีเสียดายครับเนาะทุกทีฮานอยพี่เขาจะออกเก้าเจ็ด บนแทนที่จะออกเก้าห้านะครับเนาะพี่เขาเป็นแปดห้าเฉยเลยทุกทีเขาจะเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเก้าห้าให้หน่อยก็ไม่ได้นะวะทุกทีจะออกมาแนวแนวนี้วันนี้ฉีกแนวนะครับเนาะวันนี้ฉีกแนวฉีกกฎ เสียดายอย่างแรงนะครับเนาะ เก้าเจ็ด เนี่ยจริงน่าจะออกเก้าห้านะครับเนาะ ไม่มา ถ้าเก้าห้าแล้วเต็มๆเลยตัวเน้นนะครับเนาะ ไม่ไม่มีโชคนะครับแล้วก็มารอบ หกโมงนะครับสองตัวล่างก็หนึ่งแปด สามตัวบนก็สองหนึ่งหนึ่งครับเนาะก็เบิ้ลไป หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งก็ประมาณนี้ครับเนาะฮานอย หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งเราก็ไม่มีนะครับหนึ่งแปดเราก็ไม่มีเรียกเบิ้ลไม่ต้องพูดถึงนะครับ เบิ้ลจบเกมนะครับเนาะ ถ้าเบิ้ลตัวใครตัวมันเลย หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งแปด เสียดายครับเนาะเราให้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งไป แทนที่จะเป็นหนึ่งเก้านะครับเนาะ ขาดไปแต้มหนึ่งนะครับเนาะเสียดาย ไม่มีโชคนะครับ ได้แค่เฉียดนะครับเนาะ แล้วก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มหนึ่งสองตัวล่างก็ห้าเจ็ด สามตัวบนก็เก้าแปดแปดก็เบิ้ลอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ แปดเดือนดีแล้วเกินรอบแรกก็ เก้าแปดห้า แปดมาทุกรอบนะครับรอบหกโมงก็หนึ่งแปด ล่างนะครับ รอบทุ่มหนึ่งก็เก้าแปดแปดนะครับเดือนดีมากเลย ห้าเจ็ดกับเก้าแปดแปดของเราไม่มีนะครับ เก้าแปดแปดไม่มีไม่มีสักตัวเลยครับแปด เมื่อวานก็หงายหลังไปครับเนาะเมื่อวาน เมื่อวานก็หลุดไปไม่ได้ลุ้นครับเนาะได้แค่เฉียดแค่เสียว ก็วันนี้ลงแนวทางให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคอฮานอยนะครับเนาะ แก้มือดูที่จะเป็นยังไงจะแก้มือได้ไหม หรือว่ายิ่งแก้หรือยิ่งยุ่งนะครับก็ลุ้นไปด้วยกัน ตอนเย็นรู้เรื่องนะครับเนาะจะเป็นยังไง ก็วันนี้ใครสะดวกจดก็จดไว้เหมือนเดิมนะครับสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมลงให้แคปทุกคลิปนะครับพยายามฟังให้จบนะครับเนาะ เผื่อมีคนเข้ามาใหม่ยังไม่รู้นะครับเนาะ ลงให้แคปทุกคลิปนะครับพยายามฟังให้จบ ส่วนคนที่สะดวกจดก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าจดไม่ทันผมขึ้นโพยให้ก็กดหยุดคลิปจดได้เลย เพราะถ้าเราไม่จดถ้าไม่หยุดคลิปมันจะไหลไปเรื่อยจดไม่ทันครับเนาะถ้าใครมือไวก็ดีไป เผื่อคุณลุงคุณป้าฟังอยู่ยังลุ้นกับลูกกับหลานแคปไม่เป็นสะดวกจดก็ตามนี้นะครับ ก็วันนี้เด่นเจ็ดเด่นสามนะครับแก้มือได้ไหมวันนี้ก็ลุ้นไปด้วยกัน เด่นเจ็ดเด่นสามจับคู่นะครับสามสี่สามห้า สามหกห้าสี่ หกห้าเจ็ดสาม เจ็ดห้าเจ็ดหก ทวนอีกครั้งนะครับวันนี้เด่นเจ็ดเด่นสามจับคู่ สามสี่สามห้า สามหกห้าสี่ หกห้าเจ็ดสาม เจ็ดห้าเจ็ดหก แปดคู่นะครับ แปดคู่นี้ก็ให้เน้นไปที่เจ็ดหก เจ็ดสามแล้วก็สามหก เจ็ดหก เจ็ดสามสามหกนะครับ สามคู่นะครับเนาะ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับก็มีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม วันนี้ก็มีห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดสาม ห้าสามหก แล้วก็ห้าหกสี่นะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดสาม แล้วก็ห้าสามหกนะครับ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางฮานอย ทั้งชุดสองตัวและชุดสามตัวนะครับ แนวทางฮานอยวันนี้ นี่วันพุธนะครับเนาะ ลุ้นฮานอยเสร็จก็ลุ้น ลาวพัฒนาต่อนะครับสำหรับศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันนะครับเนาะ ขอรัฐบาลไทยก็รออีกนานนะครับเนาะรออีกนาน ช่วงนี้ก็หาข้อมูลไปก่อนนะครับ ส่วนคอศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันมีให้ลุ้นทุกวันนะครับ มีลุ้นทุกวัน ค่าเวลานะครับเนาะรอศึกใหญ่ศึกเงินแสน แต่บางคนเขาก็ไม่สนใจศึกใหญ่นะครับเนาะหรือว่าซื้อยากนะครับเนาะก็เอาที่สะดวกนะครับเนาะ ส่วนบ่าวสารคามได้หมดนะครับเนาะได้หมดเลย ก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยนะครับอยากลุ้นกับเขาแต่งบน้อย ก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้ วันละสามคู่นะครับเนาะ วันนี้ก็มีเจ็ดหก เจ็ดสาม สามหกนะครับสำหรับฮานอยวันนี้ เจ็ดหก เจ็ดสาม สามหกเน้นให้สามคู่นี้ชอบที่สุดนะครับในวันนี้ ชอบทั้งหมดนะครับเนาะแต่ว่าชอบที่สุดคือสามคู่นี้เท่านั้นนะครับเนาะ ก็ ให้งบน้อยก็จัดไปนะครับเนาะเผื่อฟุกเข้านะครับเนาะ แต่ถ้าไม่ชอบที่ผมเน้นให้นะครับก็เลือกเอาได้นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับเนาะชอบห้าสีมากกว่าออกบ่อยห้าสี่ สามสี่ สามห้าออกบ่อยก็จัดไปนะครับเนาะ จัดไป ส่วนวันนี้ชอบที่สุดคือสามคู่นี้ดูที่จะเป็นยังไง เย็นนี้รู้เรื่องนะครับเนาะเย็นนี้รู้เรื่อง ออกหมูออกจ่านะครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับเนาะเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ